ไม่ค่อยได้รำ
อ๋อไม่ได้รำเอ๊ะแล้วทำไมหรือหรือจะเปลี่ยน
ค่ะ
ก็ไปซื้อถ้าถูกไปซื้อ
ก็ได้หรือว่าไง แล้วแต่ญาติทีนะ
อ๋อค่ะหรือเราจะทำยังไงถ้าว่าเก้าถาดนี่คือเราต้องได้ไปตลาดอีก
อ่า อ่า
ค่ะเพราะว่าอธิษฐานไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะต้องได้ไปตลาดไปซื้อที่ตลาดอีก
เปลี่ยนไม่ได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมต้องต้องทำตามเลย
ค่ะต้องทำตามที่เราบนไว้ที่เราขอไว้ตามเพื่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องไปซื้อ
ต้องไปซื้อเยอะแยะ
ค่ะให้ให้ตอนนี้ทำให้ทำให้แก้บนตอนเย็นนะ
ให้ให้คุณย่าทำให้ทำให้ได้ไหม
ทำได้ ได้ค่ะได้ได้
โอเคเพราะว่า
จะถวาย
ได้
เพราะว่าหนูต้องการได้กลับไปเลยกลับกลับโคราชนะ
โอ้ FC บุญมาจาก
เป็นคนโคราช
อ๋อถ้านั้นก็
แดนไกลนะคะ
เดี๋ยวย่าไปธุระไปซื้อให้แล้วก็มาลำให้ตอนเย็น
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะส่งคลิปให้
ค่ะได้
ค่ะก็เข้าไปในเข้าในไลน์เนาะเสือเนาะ
ค่ะได้
อืม
จ้ะตามนี้
ใช่ไหมแล้วแล้วทั้งหมดมันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อันนี้คือถาดถาดผลไม้เก้าอย่างใช่ไหมคะ
อืม
คือคือเจ้าอย่างมันจะเป็นแล้วแต่เราจะเอานะคะคือถาดละห้าร้อยกับถาดละพัน
อืม
แต่ถ้าแล้วแต่เราจะเอาถ้าห้าห้าอย่างนี่คือสามร้อยถ้าเก้าอย่างนี่คือห้าร้อยกับเก้าร้อยค่ะ
โอเค
ค่ะถ้าถ้าเก้าร้อยนี่คือเราจะมีใบายสีด้วยคันมักเบงในบ้านเรา
อ๋อไม่
มีใบายสีตามด้วย
ไม่ หนูหนูไม่เอาเยอะขนาดนั้น
เอาเอาแต่ผลไม้เนาะค่ะถาดละห้าร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะละห้าร้อยเก้าถาดก็เก้าร้อย
ค่ะเก้าถาด ค่ะ
โอเค
เก้าถาดก็คือถาดละห้าร้อยเป็นเท่าไหร่นะ
คืออะไรนะเสือ อืมพันกว่า
ถาดละห้าร้อยเก้า
สี่พันห้า
สี่พันห้า
โอ้สี่พันห้าโอเค
สี่พันห้าจ้ะ
อ่าถาดละ
สี่พัน
แล้วก็นางรำ
ห้าร้อยเก้าถาดสี่พันห้า
นั่งรำ
เอาเอาเอากี่คนเอาเก้าเดี๋ยวเขาจะยังไงเอาเก้าคนที่บนไว้
เก้าคนเท่าไหร่ละเออหนูหนูหนูไม่ได้บนเรื่อง
เก้าคนก็
เหรอ
นางรำนะ
ถ้านางรำคือเก้าคนถ้านางรำคนละสามร้อย
อ๋อ
คนละสามร้อย
ค่ะแล้วแล้วแต่แล้วแต่เจ้าภาพเนาะแล้วแต่แล้วแต่ค่ะจะให้
นางรำจะเอากี่คนก็ได้อืม
อ๋อ
ให้ทำแต่ผลไม้ก็ได้หรือว่าจะเอานางรำก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อ
ค่ะ
ได้หนูบนหนูบนแต่ผลไม้
อ๋อบนมาแต่ผลไม้ค่ะได้
ตอนนั้นนะ อ่า ก็ไม่รู้จะติดต่อย่าได้ไงตอนนั้นอะ <laughs> เราก็อยู่อเมริกากันอย่างเงี้ย
อ๋อได้ค่ะก็ก็มีเบอร์ไลน์อยู่เดี๋ยวย่าเอาเบอร์เอาเบอร์เอาโทรศัพท์มา
เออ อ๋อเหรอคะ โอเคลอง
ว่าพูดแล้วขนลุกเลยว่ามาจากอเมริกาโอ้จริงนะ
อ้าว จริงหนูก็ดูไลน์
ขนลุกค่ะใช่
ลมยังมี
หนู เออ
แต่เรามากรุงเทพเมื่อวาน
เหรอ
จ้ะ
ก็ว่าโยมว่าจะมาดูป้าแตนด้วย
โอ้ อาเจอค่ะ
เอาไปจบไปที่บ้านกูไปล้างไปที่บ้าน
เพราะว่าเราค่ะ
ผลไม้เก้า ถาด
ถ้าไม่บนแล้วแต่เจ้าภาพค่ะว่า
ห้าร้อยบาท เก้าถาด
ส่วนมากเขาก็จะ
เขาหลวงแล้วซื้อขนม
บนก็ปูไว้นะ
นี่ไลน์ได้
เพราะว่าจะได้ส่งให้ดูเวลาย่าไหว้
ได้
อ๋อเครื่องใหม่เลยเหรอฮะเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์แปดสองเอาเลยอืม
นาง
สามภาษาภาษารถจะอะไรโอ้มาก็ไม่เจอป้าแตนนะ
เอ้าไม่รู้ไม่รู้จริงๆเอา
ป้าแตนถ้าวันจันทร์นะเพิ่นจะไปเยี่ยมลุง
แล้วแล้วแกมีสิทธิ์จะได้ออกมาไหมไม่รู้
ก็ดูไปก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ก็ยัง
ไม่ก็ดูดูดูอยู่เรื่อยๆดูดู
ก็ยัง จะดูเรื่อยๆนะ FC ลุงจะรู้เลยลุงจะ
FC ลุง
จะรู้เลยว่าไง
ดูตั้งแต่นู้นตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวนั่นแหละจ้ะ
จะ จะ
ยังไม่มีโอกาสได้มา นี่ก็
ค่ะ
มาเยี่ยมแม่เขาว่าเกือบยี่สิบปี
อ๋อไปน่ะนะ
อ่าอ่าหมูไกลโอเคก็
ค่ะ
เอางี้ก็แล้วกันหนูอ่ะทางหนูให้ให้ย่า
ได้ได้ค่ะ
โอเคเออหนูอยู่ไกลต้องกลับอะน้องเลยไม่มา
อยู่โคราชเหรอฮะ
อยู่โคราชจ้ะ
อำเภออะไรครับ
โอ้ในเมืองเลย
อยู่ในเขตเมืองเลยอ๋อ
เมืองเลยเมืองจ้าเมืองเลยโอเค
ครับ
เอ้ย
วันบวงสรวงไม่มาเหรอคะวันที่สิบธันวา
ครับ
วัน
ครับผม
ติดธันวานี่ก็เสียใจอ่ะว่าหนูต้องกลับประเทศ
อ๋อจะกลับแล้ว
อ๋อครับ
อืมกลับแล้วเพราะมาแค่สองอาทิตย์
เป็นความ มี
อ๋อ
พอดีลูกสาวอยู่กรุงเทพอยู่เลย
มีนางรำหรือว่าเป็นอะไร
<laughs> เขาก็เที่ยวส่วนตัวนะอ่าแค่นั้นนะโอเคเดี๋ยวเอางี้ไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หนูไม่รู้
ค่ะก็ผล
อยู่แพ็คโบราณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไป
อ่า
ค่ะก็นั่นแหละจะต้องไปฟัง
เออต่อไปก่อนต่อไป
ค่ะค่ะอย่าเพิ่งฟัง
ยาอาทิเราทักแล้ว
จะแก้บนเรื่องอะไร
ใช่ไหมคะยาอาทิใช่ไหมคะ
หนูยัง
วันที่
อืมฮะ
อันนี้บอก
มีบันทึก
เนี่ยโอ้ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ
ครับ แก้บนเรื่องอะไรนะฮะ
เรื่องอะไรภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้กลับมา
อ๋อได้กลับมา
ได้กลับ
กับ
ที่
ได้กลับมา
ลูก
ประเทศไทยเออกับ
เพราะว่าตอน
แก้บน
ลูกสาว
แรกกะว่าจะไม่ได้กลับ
เรื่อง
เออ
ได้กลับเมืองไทย
เห็นพี่ชายเอ่อลุงพลอยู่
เริ่มได้กลับ
นี่ก็รู้จักนะ
แก้บนเรื่องได้กลับเมืองไทยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อรู้
เห็นอยู่
อ้าว
อืมครับ
เพราะตอนแรกคิดว่าจะยังไม่ได้กลับ เราได้กลับ มีโอกาสได้กลับพอดีเลย
อืม
เออแต่ได้กลับมาบ่อยๆก็จะมาบ่อยๆ
ครับ
ก็เสียใจเหมือนกันที่ไม่ได้อยู่
อืม
เอ่องานบวงสรวง
ถึงงาน ครับ
เรื่องกลับก่อนไง
ตรงตรงทางไลน์
ครับ
เออโอเคโอเค
แล้วเราไปไหว้เอา
ไปไหว้เอาเดี๋ยวหนูจะไปไหว้
ค่ะเดี๋ยวย่าพาไป
โอเค ขอบคุณมากนะคะทุกคน
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เราก็จะไม่ได้
ก็จะไปไหว้นะคะ
โอ้ปอเทืองนะฮะ บานแล้วนะครับ FC จะไปไหว้ปู่นะฮะ เพราะว่าต้องรีบกลับโคราชนะครับ
เอาเป็นพิเศษ
ตั้งใจมาลานองค์ปู่โดยเฉพาะเลยวันนี้
อ่า ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ
เพราะว่ามา
ครับ
แบบ เขาเรียกว่ามาแก้บน
ใช่ค่ะค่ะ
เรื่องผลไม้
ใช่ก็ขอพรขอพร
ได้ขอพรอะไรไว้คะ?
ก็ว่า ข ขอให้ได้กลับประเทศไทยกับลูกสาวมาไปมาปลอดภัยแค่นั้นไม่มีอะไรมาก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ดีแล้วค่ะ
เออ ไม่ได้ขออะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ไม่มีอะไรมาก
ไปไปอยู่อเมริกากี่ปีแล้วฮะ
เออ เกือบ 30 ปี
อ๋อ
โอ้ ตั้ง 30 ปีคุณแม่อยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ?
ค่ะ 30ปี ไม่อยู่กับใคร ก็อยู่กับน้องชายอะน้องชาย
อยู่โคราชอืม
อ๋อ
ครับ
อ๋อหนองคาย
อา
อยู่กับน้องชาย
น้อง
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้อง
ชาย
ชาย
อยู่ที่โคราชกับน้องชายคุณแม่
ชาย อ๋อ
เกือบสามสิบปีนี้ได้มาบ่อยไหมคะ
โอ้ อย่าง 20 ปีนี้เพิ่งได้มานี่ไง
อ๋อ
อืม
ค่ะ มันก็อย่างว่าเนาะ คนเราต้องไปอยู่ที่ไกล ๆ ทำมาหากิน
เข้าใจค่ะ
อืม
ใช่ๆ
ครับ
ใช่ เออ ก็ทุกคนอยู่สุขสบายดี
ครับ
ค่ะ
อา โอเค ดีใจด้วย
ครับ
ค่ะ
สู้ ๆ กันไปเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
อา
มากค่ะ
โอเค ให้ย่าที่ไปเอาธูปมา
ค่ะ ไปแล้วนู่น
ยังไม่ขีดค่ะ
อ้าว จะไปแล้วเหรอ?
ไปได้ ไปนู่น
ยังไม่ขีดอยู่
ขึ้นด้านบนเลยก็ได้
ถึงแล้วไม่ไหวแล้ว
อุ๊ย หนูดูตั้งแต่ตอน ตอ ตอนสร้าง ตอนรื้อมา
ตอนโอ
แต่นู่น
้ยตอนที่อัน
ใช่ แต่นู่น
ร้องไห้ FC ก็ร้องไห้ด้วย
โอ้โฮ
ที่มันที่ที่ถ้ามันเหลือแล้วย่าก็จะมอบให้ป้าแตน
ได้มากราบไหว้ มาจากไหนนะ
ค่ะวันนี้ได้ลาย่าแล้ว
นะครับ
อเมริกา
เดินทางมาจากอเมริกาไปอยู่เกือบ
ใช่
จะทำบุญทำอะไรถ้าว่า
30 ปี นะส่วนบ้านที่เมืองไทยก็อยู่ที่โคราชนะ
ถ้าถ้าเหลือแล้วก็มีอะไรก็โทรมา
มาบน ผลไม้เก้า
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่า